สวัสดีครับขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องคณิตสกิดต่อมกันอีกครั้งครับวันนี้คณิตสกิดต่อมนะครับมีเรื่องของการเฉลยข้อสอบนะครับที่เป็นข้อสอบกพ.ของ e-Exam นะครับปี 2565 มาฝากพี่ๆน้องๆทุกคนกันนะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองไปติดตามชมกันเลยครับสำหรับข้อที่1นะครับโจทย์นั้นกำหนดเป็นลักษณะของอนุกรมนะครับวันนี้ที่นำมาฝากกันสำหรับข้อที่1นั้นโจทย์มีการกำหนดให้มีตัวเลขก็คือ 2015 นะครับแล้วก็ลดลงไปเหลือที่ 2005 แล้วก็ลดลงไปเหลือที่ 1990 แล้วก็ตัวที่4นั้นก็คือ 1970 สำหรับตัวต่อไปนะครับจะเป็นอะไร เดี๋ยวเราไปดูเฉลยพร้อมๆกันเลยครับ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับแน่นอนว่าเราจะลองเช็คระยะห่างของแต่ละจำนวนที่อยู่ติดกันนะครับพบว่าตัวแรกนั้นมีระยะห่างกันที่-10นะครับก็คือมีการลดลงอยู่10ตัวถัดไปเนี่ยลดลง15ตัวถัดไปที่อยู่ตรงนี้นะครับลดลงที่20จึงทำการตีต่างได้เลยว่าตัวถัดไปต้องเป็นลบหรือว่าติดลบลงไปหรือมีความลดลงที่เลข25นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น 1970 ลบออกด้วย 25 นะครับคำตอบก็จะเป็น 1945 นั่นเอง โอเคนะครับ ไปต่อในช้อยข้อที่2นะครับสำหรับข้อที่2ที่นำมาฝากกันในวันนี้นั้นเป็นลักษณะของอนุกรมเช่นเดิมนะครับโดยตัวเลขนั้นประกอบไปด้วย-4 0 8 4 12 24จะมีความสัมพันธ์และมีวิธีการคิดอย่างไร เราไปดูกันเลยครับ มาเป็นที่เรียบร้อยครับข้อนี้นั้นเนื่องจากตัวเลขนะครับมีลักษณะของการแกว่งที่เป็นลักษณะของการเพิ่มขึ้นหรือลดลงที่ ไม่มีความสอดคล้องนะครับเราต้องใช้วิธีการมองในลักษณะใหม่ ซึ่งโจทย์ข้อนี้นะครับลักษณะที่เราควรจะต้องมองเห็นก็คือเป็นลักษณะของเอา3ตัวรวมกัน จะกลายเป็นจำนวนถัดไปยกตัวอย่างเช่นนะครับ3ตัวแรกก็คือ-4 0 8นะครับตรงนี้ถ้าเราเอามาบวกกันผลลัพธ์ของเราก็จะได้เท่ากับ4ซึ่งจะเป็นตัวเลขที่อยู่ถัดไปแบบนี้นะครับ ถัดไปครับเราเอา3ตัวนี้มาบวกกันซึ่งก็คือ0บวก8บวก4คำตอบหรือผลลัพธ์ของเราจะได้เท่ากับ12ซึ่งเป็นตัวเลขที่อยู่ถัดไปแบบนี้นะครับ ถัดไปก็คือเลข8เลข4แล้วก็เลข12ครับนำมาบวกกันก็จะมีค่าเท่ากับ24ซึ่งคำตอบนี้ก็จะเป็นตัวเลขถัดไป ดังนั้นจึงสามารถสรุปหรืออนุมานได้ว่าตัวเลข3ตัวนี้นะครับที่เป็นตัวเลขรวมกันตัวนี้เมื่อบวกกันแล้วจะต้องเป็นตัวเลขที่อยู่ถัดไปนั่นเองนะครับซึ่งการเอา4บวก12บวก24ผลลัพธ์ก็จะมีค่าเท่ากับ40ซึ่งข้อนี้นั้นมีช้อยมาด้วยนะครับนั้นข้อนี้ตอบในช้อยข้อ3หรือช้อยข้อคอควายนั่นเอง โอเคนะครับ ต่อมานะครับในข้อที่3นั้นยังอยู่ในเรื่องของอนุกรมเช่นเดิมนะครับโดยตัวเลขนี้ให้มาเยอะพอสมควรเลยนะครับสำหรับข้อนี้นั้นให้มาที่ตัวเลขก็คือ301 306 308 318 322 344แล้วก็350ถามว่าตัวถัดไปนั้นจะเป็นเลขอะไรนะครับข้อนี้นั้นแน่นอนว่าเราจะต้องอาศัยความสัมพันธ์ที่ละเอียดลึกซึ้งอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเฉลยพร้อมๆกันเลยครับ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับข้อนี้นั้นอยากให้ทุกท่านนะครับได้ลองพิจารณาเป็นลักษณะของการ ก้าวกระโดดนะครับเช่นเราจะมองที่ตัวเลข300กระโดดมาที่ตรงนี้ กระโดดไปที่ตัวนี้แล้วก็กระโดดไปที่ตัวนี้นะครับซึ่งถ้าเรามองลักษณะนี้นะครับตัวเลขก็จะบวกไป7บวกไป14บวกไป28นะครับซึ่งตัวนี้จะเห็นว่ามีความสัมพันธ์ก็คือตัวเลขตัวที่เป็นลักษณะของการบวกกันเป็นลักษณะของการเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณคูณ2นั่นเอง แต่ว่าประเด็นก็คือถ้าเราจะคิดต่อไปเนี่ยมันจะเป็นตัวเลขที่อยู่บริเวณนี้ซึ่งจะไม่ใช่คำตอบ นั่นแปลว่าตัวเลขที่เราวงตัวนี้ก็อาจจะไม่ได้ใช่ประเด็นที่เราจะต้องนำมาพิจารณาในสำหรับการหาคำตอบของข้อนี้นะครับ ต่อมานะครับเรามาดูบริเวณด้านล่างนะครับเราจะเห็นว่าคำตอบที่ถูกต้องเนี่ยจะเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่บริเวณด้านล่างเนื่องจากว่าเป็นการก้าวกระโดดแล้วเชื่อมไปยังตัวที่เราต้องการคำตอบบริเวณนี้พอดีนะครับ สังเกตระยะห่างของตัวเลขจะพบว่าตัวแรกนั้นบวกที่12ตัวถัดไปบวกที่26ตัวถัดไปบวกที่54นะครับถ้าเราจะลองคิดวิธีการก็คือข้อนี้ถ้าเราคูณ2เข้าไปเป็น2เท่าเนี่ยจะได้24เมื่อบวก2เข้าไปจะกลายเป็น26นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวนี้ครับถ้าเราเอา26ไปคูณ2นะครับจะกลายเป็น52ครับแล้วก็มีการบวก2ดังนั้นวิธีการนะครับจะเห็นว่าตัวลักษณะของความสัมพันธ์เนี่ยเกิดขึ้นโดยการเอาตัวเลขที่เราหาได้นะครับไปคูณ2และบวก2นั่นเอง เพราะฉะนั้นวิธีการมองตัวนี้นะครับก็จะได้ว่าคำตอบก็คือเกิดจากการเอา344นะครับไปบวกกับ54นั่นเอง ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็จะกลายเป็น398นั่นเองโอเคนะครับซึ่งบางคนนะครับก็อาจจะไม่ได้ใช้วิธีการมองในลักษณะนี้นะครับแต่อาจจะใช้วิธีการพิจารณาตัวเลขที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับก็สามารถที่จะพิจารณาได้อยู่ก็แล้วแต่ว่าเรามีวิธีการมองแบบไหนนะครับโดยมุมมองข้อนี้ผมขออนุญาตเฉลยในลักษณะนี้ก็แล้วกันโอเคนะครับ ไปต่อในข้อที่4กันนะครับข้อที่4นั้นโจทย์มีการกำหนดว่ามีสุนัขเป็ดไก่แล้วก็นกนะครับซึ่งนับรวมกันเนี่ยได้400ขานะครับโดยมีจำนวนขาเท่ากัน อยากทราบว่ามีสุนัขทั้งหมดกี่ตัวถ้าข้อสอบออกมาในลักษณะนี้นะครับ โดยที่โจทย์บอกว่ามีจำนวนขาเท่ากันด้วยนั่นหมายความว่าเราจะต้องเอาจำนวนชนิดหรือประเภทของสัตว์ที่มีในโจทย์เนี่ยไปหารจำนวนขาก่อนเพื่อให้รู้ว่า สัตว์แต่ละชนิดนั้นจะมีกี่ขานั่นเองนะครับเดี๋ยวจะมีวิธีการคำนวณอย่างไร เราไปดูเฉลยพร้อมๆกันเลยครับ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับโจทย์ข้อนี้นั้นเนื่องจากถ้าโจทย์นะครับออกมาในลักษณะนี้นะครับการที่เขาบอกว่ามีจำนวนขาเท่ากันโดยมีสัตว์อยู่4ชนิดนั่นก็คือสุนัขเป็ดไก่แล้วก็นกนั่นหมายความว่าเราจะเอา400ที่เป็นลักษณะของขาโจทย์ ที่โจทย์กำหนดมาตั้งแล้วหารด้วย4นะครับซึ่งก็จะได้ว่าสัตว์แต่ละชนิดนั้นก็จะมีขาจำนวนเท่ากันอยู่ที่100ขาหรือหมายความว่าสัตว์แต่ละชนิดนั้นมี100ขานั่นเองนะครับซึ่งถ้าโจทย์ข้อนี้ถามหาสุนัขนั่นแปลว่าสุนัข1ตัวมี4ขา เราก็จะนำเอา100ไปหารด้วย4เพื่อคิดจำนวนตัวนะครับก็จะได้ว่าจำนวนตัวของสุนัขก็จะออกมาเป็นเลข25นั่นเองอันนี้ผมเฉลยในมุมมองหรือข้อมูลที่เราได้รับมานะครับว่าถ้าโจทย์เป็นลักษณะที่ถามว่ามีจำนวนขาเท่ากัน แต่ถ้าข้อนี้นะครับ คุณครูหลายๆท่านหรือมีคนไปสอบแล้วโจทย์ไม่ได้ถามถึงคำว่าขาเมื่อไหร่ แต่เป็นลักษณะของโดยมีจำนวนเท่ากันโดยตัดคำว่าขาออกนะครับข้อนี้ก็จะเปลี่ยนไปโดยวิธีการคิดอย่างง่ายนะครับถ้าโจทย์บอกว่าโดยมีจำนวนตัวเท่ากัน นั่นหมายความว่าข้อนี้นะครับเราก็จะเอาลักษณะของตัวเลข400นะครับมาตั้งไว้ แล้วหารด้วย ขาของสัตว์แต่ละชนิดเช่นสุนัขมี4ขาก็จะบวก4นะครับเป็ดมี2ขาก็บวก2แล้วก็ไก่ ก็จะมี2ขาก็บวกด้วย2แล้วก็นก ก็จะบวกด้วย2อีกทีหนึ่ง ก็จะมีค่าเท่ากับ400นะครับหารด้วยเลข10นะครับซึ่งตัดทอนแล้วก็จะมีค่าเท่ากับ40นั่นเองความหมายก็คือถ้าโจทย์ไม่ได้มีคำว่าขานะครับโดยบอกว่ามีจำนวนเท่ากันในลักษณะนี้นะครับก็จะตอบได้ว่าสุนัขก็จะมีทั้งหมด40ตัว อันนี้ต้องขออภัยในความ ไม่ชัดเจนนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ใช่คนที่เข้าไปสอบยังไงใครที่เข้าไปสอบหรือว่ามีข้อมูลตรงนี้อาจจะคอมเมนต์แจ้งกันภายใต้คลิปนี้ก็จะขอบคุณมากเลยนะครับโอเคนะ ไปต่อในข้อที่5นะครับข้อนี้นั้นเป็นลักษณะของ Operation เป็นการดำเนินการที่ทางกพ.ก็มีลักษณะของข้อสอบแนวนี้อยู่เป็นประจำทุกๆปีนะครับวันนี้คณิตสกิดต่อมนะครับก็นำเอามาฝาก พี่ๆน้องๆนะครับแฟนเพจทุกๆท่านดังต่อไปนี้ครับสำหรับข้อที่5โจทย์นะครับมีตัวเลข4ดำเนินการกับ2แล้วได้เท่ากับเลข20 5ดำเนินการกับ7แล้วมีค่าเท่ากับเลขลบ20ถามว่า8ดำเนินการกับ9แบบนี้ จะมีค่าเท่าใดนะครับมุมมองตรงนี้ไม่มั่นใจว่าผู้ออกข้อสอบต้องการให้นึกถึงประเด็นที่จะต้องใช้ตัวเลขอื่นที่ไม่ได้อยู่ในโจทย์ มาคำนวณด้วยหรือเปล่านะครับซึ่งอาจจะมีความผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแต่ในลักษณะที่คิดออกนะครับสำหรับวิธีการมองของโจทย์ข้อนี้แล้วก็ไม่ได้เห็นช้อยคำตอบนะครับว่าตอบเท่าไหร่ยังไงเดี๋ยวก็คงจะขออนุญาตเฉลยไปตามลักษณะที่มองเห็นก็แล้วกันสำหรับข้อนี้จะมีวิธีการมองอย่างไร เราไปดูเฉลยพร้อมๆกันเลยครับ โอเคครับออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยประเด็นความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นนะครับที่อยากจะให้พิจารณาก็คือว่าข้อนี้เมื่อลองสังเกตดูนะครับน่าจะเป็นลักษณะของการนำเอาตัวเลข2ตัวที่อยู่ในโจทย์ในช้อยนะครับมาพิจารณาโดยการลบกันแล้วคูณด้วย10เหตุผลที่คิดแบบนั้นก็เพราะว่าอย่างตัวเลข4กับเลข2นะครับมีความห่างกันอยู่ที่2ก็คือเอา4ลบ2ได้2ถ้าเราเอาคูณ10เข้าไปก็จะกลายเป็นเลข20แบบนี้นะครับในขณะเดียวกันเนื่องจากมองว่าตัวเลขตัวนี้มันมีการติดลบดังนั้นการที่5กับ7ทำยังไงให้กลายเป็นเลขติดลบนั่นก็คือการเอา5ตั้งแล้วลบด้วย7นะครับแล้วคูณ10ก็จะกลายเป็นลบ2คูณ10มีค่าเท่ากับลบ20นั่นเอง ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วเป็นลักษณะของความจริงที่เกิดขึ้นนะครับเราก็จะพบว่าเราก็จะนำเอาเลข8ลบกับ9ซึ่งจะติดลบ1เมื่อคูณกับ10แล้วก็จะตอบในลักษณะของการตอบลบ10นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือลบ10นะครับโอเคนะ ไปต่อในข้อที่ 6 กันนะครับ ข้อที่ 6 ก็เป็นลักษณะของการดำเนินการอยู่นะครับ ซึ่งข้อนี้ก็ถือว่ามีลักษณะชัดเจนของการคิดคำนวณนะครับ เดี๋ยวจะมีวิธีการคิดอย่างไร ไปติดตามกันเลยครับ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับ นั่นก็คือวิธีการคิดของข้อนี้ก็คือการนำเอาตัวเลข 2 ตัวนี้มาบวกกันแล้วยกกำลัง 3 นั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่น 2 กับ 3 มาบวกกันจะกลายเป็นเลข 5 นะครับ 5 ยกกำลัง 3 ก็จะกลายเป็น 5 คูณกัน 3 ตัวซึ่งมีค่าเท่ากับ 125 นั่นเอง บรรทัดถัดมาครับ 2 กับ 6 6 กับ 2 ตัวนี้นะครับ เมื่อบวกกันจะเป็น 8 นำเอา 8 ไปยกกำลัง 3 ก็จะมีค่าเท่ากับ 512 นั่นเอง ส่วนตัวสุดท้ายครับ 2 กับ 2 ตัวนี้ก็หมายความว่าเราจะเอา 2 บวกกันนะครับ กลายเป็นเลข 4 แล้วยกกำลัง 3 4 ยกกำลัง 3 ก็คือการเอา 4 มาคูณกัน 3 ตัว 4 คูณ 4 คูณ 4 คำตอบก็คือ 64 นั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือ 64 นั่นเองนะครับ โอเคนะ ไปต่อในข้อที่ 7 กันเลยนะครับสำหรับข้อที่ 7 ข้อนี้นั้นเป็นลักษณะของโจทย์สมการนะครับ โดยที่โจทย์บอกว่าถังใบหนึ่งเนี่ยน้ำรั่วออกไป1/6ของถังครับ และต่อมาก็มีการตักน้ำออกไปจำนวน 6 ลิตรด้วยกัน ปรากฏว่าเหลือน้ำครึ่งถังพอดี ถามว่าถังใบนี้นั้นบรรจุน้ำทั้งหมดกี่ลิตรนั่นเอง เนื่องจากข้อนี้ไม่มีช้อยให้นะครับ หมายความว่าตัวของผมนะครับไม่ได้มีการพิจารณาในส่วนของตัวเลือก ดังนั้นถ้ามีตัวเลือกนี้เราสามารถที่จะใช้การแทนช้อยได้สำหรับข้อนี้นะครับ แต่เนื่องจากไม่มีก็เลยจะขออนุญาตคิดเป็นลักษณะของสมการให้ทุกท่านได้มองเห็นภาพไปด้วยกัน จะมีวิธีการคิดอย่างไร เราไปดูกันเลยครับ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับ เริ่มจากน้ำทั้งหมดนะครับ โจทย์ถามว่าบรรจุได้ทั้งหมดกี่ลิตร นั่นแปลว่าเราจะต้องใช้ตัวแปร x หรือตัวแปรอะไรสักอย่างนะครับ มาพิจารณาเพื่อให้เรารู้ว่าเราจะหาค่าของมันนั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้ คุณครูแป๊บนะครับก็จะนำเสนอโดยการที่เราจะแทนค่า x เป็นจำนวนน้ำทั้งหมดไว้ก่อนแบบนี้นะครับ จากนั้นโจทย์บอกว่ามีการรั่วออกไป1/6ของถังนะครับ ซึ่งถังของเราก็คือ x ลิตร ดังนั้นเอา x ไปคูณกับ1/6ไว้ก่อน นี่ก็คือจำนวนที่เขารั่วออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือสมการของเราก็จะตั้งแบบนี้ครับ นั่นก็คือมีน้ำอยู่ทั้งหมด x ลิตรนะครับ แล้วก็มีการรั่วออก ก็จะเป็นการลบออกไป จากนั้นนะครับไม่มีการตักน้ำออกไปอีก 6 ลิตร ก็แปลว่าเอา 6 ไปลบออก นะครับ ปรากฏว่าเหลือน้ำอยู่ครึ่งถัง คำว่าครึ่งถังก็คือ1/2ของถังก็คือของ x ก็คือคูณ x เข้าไป ก็จะออกมาเป็นสมการแบบนี้นะครับ ทีนี้เนื่องจากว่าเราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันหรือพิจารณาโดยพิจารณากำจัดตัวส่วนออก จะเห็นว่าส่วน6นะครับเป็นตัวเลขที่มากที่สุดในนี้ จึงเอา 6 คูณตลอด ก็คือการเอา 6 คูณทุกที่เลยนะครับ x เมื่อคูณ 6 เข้าไปก็จะกลายเป็น 6x แบบนี้1/6x เมื่อคูณ 6 เข้าไป 6 ก็จะตัดทอนกับ 6 ก็จะเหลือแค่ x นะครับ ก็จะกลายเป็นลบ x แบบนี้ แล้วก็ 6 เมื่อคูณเข้ามากับเลข 6 ตัวนี้จะกลายเป็น6คูณ6ได้ 36 ก็จะออกมาแบบนี้นะครับ ในส่วนของฝั่งนี้1/2 เมื่อเราเอา 6 คูณเข้าไป ตรงนี้ 2 กับ 6 ก็จะตัดทอนกันก็จะเหลือ 3x แบบนี้นะครับ จากนั้นจะเห็นว่ามี 6x ลบ x แล้วก็มี 3x อีกคนละฝั่งก็เลยย้าย 3x ไปทางนี้เพื่อเอาไปลบออกนะครับ คิดตามนะครับตัวนี้ 6x ลบออก x 1ก็จะเหลือ 5x 3x ที่อยู่ด้านนี้ย้ายไปลบนะครับจาก 5x ลบออกไป 3 ก็จะเหลือแค่ 2x ในขณะที่ลบ 36 ก็จะย้ายฝั่งมาเป็นบวกแบบนี้นะครับ จากนั้นเราต้องการหาค่า x เราก็เอา 2 ตัวนี้ครับย้ายไปหารนะครับเนื่องจากว่า2เนี่ยคูณอยู่กับ x อยู่เมื่อย้ายไปหารก็จะทำให้ได้คำตอบก็คือ x มีค่าเท่ากับ 18 ลองมาคิดกันเล่นๆนะครับว่าถ้าเราลองมาตรวจสอบคำตอบข้อนี้ถ้าน้ำมีอยู่ 18 ตักออกไป1ส่วน6ก็คือหารด้วย 6 ดูนะครับจะพบว่าก็ใช้ไป3ลิตรนะครับแล้วก็มีการตักออกไปอีก 6 ลิตรเพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ก็คือเหลือ 9 ซึ่ง 9 ก็จะเป็นครึ่งหนึ่งของถังพอดีนะครับก็คือ 9 เป็นครึ่งหนึ่งของ 18 นั่นหมายความว่าสิ่งที่เราตอบก็คือ 18 นั้นเป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้วนั่นเองสำหรับข้อนี้ โอเคนะครับ ไปต่อในข้อที่ 8 ครับว่าด้วยเรื่องของสถิตินะครับก็มีการสอบอยู่เป็นประจำสำหรับหัวข้อนี้โดยโจทย์ข้อนี้เขาบอกว่ามีคน 5 คนครับที่น้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่ 30 กิโลกรัมเมื่อมีคน 1 คนนะครับออกไปซึ่งเขามีน้ำหนักอยู่ที่ 50 กิโลแล้วเหลือคนอยู่ทั้งหมด 4 คนถามว่าน้ำหนักเฉลี่ยจะมีค่าเท่าใด เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะมีวิธีการคิดนะครับที่ไม่ได้ถือกับว่ายากมากนักเดี๋ยวเรามาลองทำความเข้าใจโจทย์ข้อนี้และวิธีการหาคำตอบไปพร้อมๆกันเลย ออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับโจทย์ข้อนี้นั้นวิธีการคำนวณนะครับลองพิจารณาแบบนี้ครับนั่นก็คือน้ำหนักเฉลี่ยของคน 5 คนคือ 30 กิโลกรัม ดังนั้นแสดงว่าน้ำหนักรวมของทั้งหมด 5 คนนะครับเราก็จะทำการเอา 5 นะครับไปทำการโซเดียมคอมกินตับกับเลข 30 นะครับซึ่งจะได้ทั้งหมดก็คือ 150 หมายความว่าคน 5 คนนี้มีน้ำหนักรวมกันอยู่ที่ 150 กิโลกรัมนั่นเอง แต่พอนี้โจทย์บอกว่ามีการเดินออกไปหรือออกไป 1 คนนะครับซึ่งเขาหนักอยู่ที่ 50 นั่นแปลว่าเราจะต้องเอา 50 เนี่ยไปลบออกจากน้ำหนักทั้งหมด ก็แปลว่าอีก 4 คนที่เหลือก็จะเหลือน้ำหนักแค่ 100 กิโลกรัมนั่นเอง โจทย์ถามว่าน้ำหนัก 100 กิโลกรัมเนี้ยนะครับเอา 4 ไปหารเพื่อหาน้ำหนักของคนเฉลี่ย 4 คนได้เท่าไหร่ ก็แปลว่าเราจะต้องเอา 100 ตั้ง แล้วหารด้วยเลข 4 เพื่อให้เป็นน้ำหนักเฉลี่ยของคนทั้ง 4 คน ซึ่งก็จะออกมาเท่ากับ 25 กิโลกรัมนั่นเอง โอเคนะครับ ต่อไปในข้อที่ 9 นะครับ ข้อนี้ก็ถือเป็นข้อสุดท้ายที่ได้ทำเฉลยไว้ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ยังไงฝากพี่ๆน้องๆทุกคนที่ติดตามคณิตสกิดต่อมอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข้อสอบอีกส่วนหนึ่งที่ยังไม่ได้เฉลยนะครับ มาทำเป็นคลิปเผยแพร่ให้ทุกคนได้รับฟังกันอีกครั้งหนึ่งยังไงฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจไว้ให้กันด้วยเนาะสำหรับข้อที่ 9 ของอันนี้นะครับ ก็จะบอกว่าพ่อเนี่ยแบ่งเงินให้ลูกทั้งหมดนะครับ 35,835 บาท โดยแบ่งให้กับลูกทั้งหมด 3 คนแบ่งเป็นคนโตเนี่ยได้ 8 เท่าของคนเล็กเลยนะครับ ส่วนคนกลางได้เพียงแค่ 75% ของคนโต แล้วก็คนเล็กเนี่ยถามว่าได้น้อยกว่าคนกลางเท่าไหร่ จะเห็นว่าข้อนี้นะครับ โจทย์ของคนโตที่เป็น 8 เท่าเนี่ยไปผูกโยงกับคนเล็กอยู่ รวมถึงคนกลางก็ไปผูกโยงกับคนโตอีกที เพราะฉะนั้นคนที่มีความสำคัญในการพิจารณาก่อนเพื่อนเลยก็คือเราจะต้องกำหนดให้คนเล็กเป็นตัวแปรอะไรสักอย่างไว้ก่อนนะครับ จากนั้นค่อยจะมีวิธีการคิดของคนโตเพื่อนำไปหาของคนกลางต่อ จะมีวิธีการดำเนินการอย่างไร เราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับ แน่นอนว่าข้อนี้นั้นมีคน 3 คน ดังนั้นคุณครูก็จะเขียนเป็นคนเล็กคนกลางคนโต <laughs> คนโตนะครับไว้แบบนี้ แน่นอนว่าคนเล็กเนี่ยมีส่วนสำคัญในการพิจารณาเชื่อมโยงไปยังคนอื่นๆ ดังนั้นให้คนเล็กเป็น x ไว้ก่อน จากนั้นเมื่อโจทย์บอกว่าคนโตเป็น 8 เท่าก็เอา 8 คูณ x ไป ก็จะกลายเป็นของคนโตนะครับ ส่วนคนกลางได้เพียง 75% ของคนโต ก็เอา 75 เห็นเปอร์เซ็นต์ก็คือส่วนร้อยนะครับ คูณกับจำนวนของคนโตก็คือ 8x ไว้แบบนี้นั่นเอง จากนั้นเมื่อบอกว่ามีการแบ่งเงินให้ลูกทั้งหมดเท่านี้ นั่นแปลว่าถ้าเราเอาจำนวน x ทั้งหมดหรือข้อความตัวเลขที่เราคิดได้ตัวนี้นะครับ มารวมกัน นั่นก็คือเอา x มาบวกกับตัวนี้มาบวกกับ 8x ก็ย่อมมีค่าเท่ากับ 35,835 นั่นเอง ตัวนี้ทำการคิดเป็นตัวเลขของ x ให้ชัดเจนก่อนนะครับ ซึ่งพบว่า 75 ส่วนร้อยเนี่ยก็คือ 3 ส่วน 4 ถ้าเราใช้แม่ 25 ในการหารหรือตัดทอนใช่ไหมครับ จากนั้น 4 ก็สามารถที่จะตัดทอนกับเลข 8 ได้ผลลัพธ์ก็คือ 2 เอา 3 ไปคูณ 2 ตัวนี้จะทำให้ได้ว่าคนกลางจริงๆแล้วก็จะเหลือสิ่งที่เขาได้อยู่แค่ 6x นั่นเอง โอเคนะครับ จากนั้นพอเราเอา x บวกกับ 6x บวกกับ 8x ตัวนี้รวมกันก็จะมีค่าเท่ากับ 15x แบบนี้นะครับ ย้าย 15 ไปหารครับ ก็จะได้คำตอบที่ชัดเจนสำหรับค่า x ก็จะรู้ว่า x หรือค่าของคนเล็กที่ได้รับเงินก็คือ 2,389 บาทนั่นเอง แต่ถือว่าข้อนี้คนออกข้อสอบก็เป็นคนออกข้อสอบที่ถือว่าใจเด็ดนะครับ เนื่องจากว่าตัวเลขตัวนี้มันเป็นตัวเลขที่ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นักเนาะ โอเคนะครับ ก็ถือว่าจะได้ใช้เรื่องของการคำนวณตัวเลขที่ค่อนข้างละเอียดแล้วก็ถือว่าช้ามากนะครับ แต่ทีนี้โจทย์ไม่ได้ถามว่าน้องคนเล็กได้เงินกี่บาท แต่ถามว่าน้องคนเล็กเนี่ยได้เงินน้อยกว่าคนกลางอยู่กี่บาท ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราจะต้องนำเอาเงินของคนกลางเนี่ยลบกับเงินของคนเล็ก เพราะฉะนั้น 6x ของคนกลางลบ x เดียวของคนเล็กออก มีอยู่ 6x ลบออก x 1ก็จะเหลืออยู่ 5x เพราะฉะนั้นเอา 5 ไปคูณกับ x ที่เราคำนวณได้ไว้เมื่อกี้นะครับคำตอบก็จะออกมาเป็น 11,945 บาทนั่นเอง เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ 11,945 บาทแบบนี้นั่นเอง โอเคนะครับ ยังไงก็ขออนุญาตฝากไว้เช่นเคยนะครับเนาะ ยังเหลือการเฉลยข้อสอบอีกมากมายเลยนะครับ ที่เดี๋ยวจะนำมารวบรวมให้กับทุกๆท่านได้เห็นอีกสำหรับ e-Exam ปี 65 ยังไงฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคณิตสกิดต่อมไว้ด้วยนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ